ขณะที่ด้านของแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะก็ยืนยันค่ะว่าจะมีการชุมนุมใหญ่ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้อย่างแน่นอนนะคะเพื่อที่จะคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็คัดค้านการรับรองบันทึกการประชุม เจ บี ซี อย่างแน่นอนนะคะส่วนจะชุมนุมยืดเยื้อหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ค่ะ นายสมศักดิ์โกไสยสุดแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกล่าวยืนยันนะคะว่าจะเดินหน้าชุมนุมใหญ่ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้อย่างแน่นอนเพื่อคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ เรื่องการทำหนังสือสัญญากับต่างชาติซึ่งบางกลุ่มก็มองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยทั้งที่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อระบบการเมืองรวมทั้งจะคัดค้านการรับรองบันทึกผลการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ เจ บี ซี เนื่องจากว่าบันทึกดังกล่าวจะทำให้ไทยต้องสูญเสียดินแดนนะคะ
ผมเข้าใจว่าทำให้ผมเสียหาย ว่าผมต้องการให้
นายสมศักดิ์ก็ยังย้ำอีกค่ะว่าการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรก็เพื่อที่จะปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติ
ผมก็ใจ ขอโทษด้วยขอโทษด้วยครับ
ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญนะคะ
คืออะไรครับ ท่านประธานครับผมประท้วงอะไรท่านสมาชิก
ส่วนจะชุมนุมปักหลักยืดเยื้อหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ค่ะ
รัฐสภาที่ ผมเข้าใจว่าทำให้ผมเสีย